คอหวยพารวยชาแนลแนวทางในการเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกวันนะครับ มาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพแอดมินได้เลขไหน ได้อาจารย์ไหนสำนักไหนลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ ผิดถูกขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ ชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับท่านผู้ชมที่เคารพรวยรวยรวยมันมันเฮงเฮงนะครับงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 67 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ อาจารย์จอยคอช้าง อาจารย์จอยคอช้างนะครับ งวดนี้ 3 ตัว 2 ตัวให้มานะครับ 3 ตัวนะครับ 941 250 725 495 2 ตัวนะครับ 41 50 25 95 41 50 25 95 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ อาจารย์จอยคอช้างนะครับ ตามต่อนะครับท่านผู้ชมงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 67 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับท้าวพันศักดิ์ท้าวพันศักดิ์นะครับ งวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชม เด่นให้หลัก 4 นะครับ เด่นให้หลัก 2 เด่นให้หลัก 3 ลองให้หลัก 3 ลองให้หลัก 5 ลองให้หลัก 7 นะครับ จับคู่ 3 ตัวนะครับท่านผู้ชมไปกันยาวๆเลยนะครับ 942 293 493 794 724 532 957 395 573 2 ตัวนะครับ 42 49 43 45 47 29 25 23 27 22 นะครับ วิ่งนะครับมา 100% นะครับให้หลัก 4 หลัก 2 นะครับให้หลัก 4 หลัก 2 เน้นวิ่งให้หลัก 4 หลัก 2 นะครับ วิ่งให้หลัก 2 3 ตัวนะครับ 942 724 942 724 วิ่งให้หลัก 4 นะครับ 2 ตัวนะครับ 42 47 42 47 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับท้าวพันศักดิ์มันๆเฮงๆนะครับ ตามต่อนะครับงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 67 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ แอดปกเขียวสั่งดับบนล่างนะครับ แอด ปกเขียวนะครับ สั่งดับนะครับ 10 หน่วยบนนะครับ ให้หลัก 3 หลัก 4 หลัก 5 หลัก 6 หลัก 7 หลัก 8 จับคู่นะครับ ไปกันยาวๆเลยนะครับท่านผู้ชม 33 34 35 36 37 38 43 44 45 46 47 48 53 54 55 56 57 58 63 64 65 66 67 68 73 74 75 76 77 78 83 84 85 86 87 88 นะครับ ดับ 10 หน่วยล่างนะครับ ให้หลัก 7 หลัก 8 หลัก 9 หลัก 0 หลัก 1 หลัก 2 นะครับ 77 78 79 70 71 72 87 88 89 80 81 82 97 98 99 90 91 92 07 08 09 00 01 02 17 18 19 20 11 12 27 28 29 20 21 22 นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับผิดถูกขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับแอดปกเขียวสั่งดับบนล่างนะครับ ตามต่อนะครับงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 67 นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ยังอยู่กับแอดปกเขียวนะครับสั่งมาบนล่างนะครับ เด่น 10 หน่วยบนนะครับให้มานะครับท่านผู้ชม 93 94 95 96 97 98 03 04 05 06 07 08 13 14 15 16 17 18 23 24 25 26 27 28 99 00 11 22 นะครับเบิ้ลนะครับ เด่น 10 หน่วยล่างนะครับ 37 38 39 30 31 32 47 48 49 40 41 42 57 58 59 50 51 52 67 68 69 60 61 62 นะครับเบิ้ลนะครับ 33 44 55 66 นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับแอดปกเขียวสั่งมาบนล่างนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับขอบคุณครับขอบคุณ สุดท้ายท้ายสุดนะครับโชคดีมีโชคนะครับมันๆเฮงๆทุกทุกท่านทุกทุกคนกราบสวัสดีครับ